เข็ดรักในอดีตคิดไปอยู่ต่างจังหวัดในวัย ห้าสิบห้า ปี บ้านต่าย นัฐฐพนธ์ เผยเหตุเลิกเล่นละคร โหมงานหนักจนต้องรักษาตัว ต่าย นัฐฐพนธ์ อดีตพระเอกชื่อดังที่ปัจจุบันได้ผันตัวเป็นผู้จัดละคร ทุกวันนี้ทำไมถึงไม่เล่นละคร ต่ายบอกว่าก็มาทำเบื้องหลังครับ ถามว่าทำไมถึงเลิกเล่นละคร คือมีช่วงหนึ่งที่เรามาทำโครงการ แล้วเรารู้สึกเอนจอยกับการทำงาน ก็เลยมาทำรายการช่วยเหลือสังคม ก็เลยผันตัวมาอยู่เบื้องหลัง ตอนนั้นที่ตัดสินใจไปทำงานเบื้องหลัง คิดว่าตัดสินใจถูกไหม ต่ายได้ตอบว่าถูกนะ ด้วยวัยด้วยแหละ ผมว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเบื้องหลังตั้งแต่ตอนนั้น คือเปิดออฟฟิศมา สิบสอง ปีแล้ว ตอนนั้นเริ่ม ยี่สิบแปด เรารู้สึกว่าเราอายุมากขึ้น รับบทพ่อไหม หรือว่าจะต้องปรับไปรับบทยังไง ต่ายได้ตอบว่าก็เคยคิดเหมือนกัน ทำงานหนักมาก ล่าสุดถูกห้ามส่งโรงพยาบาลก็มี แต่จริงๆเป็นระยะ เป็นคนไฮเปอร์ เราคิดว่าเราไหว เราก็จะทำแบบเต็มที่เลย เราไม่รู้หรอกว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้ว หรือเวลาเรานอน บางทีเราคิดเรื่องนี้อยู่ บางทีตื่นขึ้นมาปุ๊บเหมือนเราไม่ได้นอน คือเราจะรู้เลยว่าเราต้องมาตามเรื่องอะไรต่อ เหมือนรอเวลาที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อมาโทรตามเรื่องต่างๆที่มันค้างอยู่ ก็คือนอนไปแบบนั้น แต่ร่างกายมันไม่หลับ แล้วล่าสุดไปออกกำลังกายแล้วรู้สึกเหมือนสวิตช์มันจะออฟ ก็เลยบอกเทรนเนอร์ว่าหยุดออกกำลังกายก่อนดีกว่า แล้วขับรถไปโรงพยาบาล พอไปถึงจำได้ภาพสุดท้าย กวักมือเรียกรถเข็นให้เขามาเข็นแล้วภาพก็ตัดไปเลย แต่ขับรถวูบเคยเป็นนะ เหมือนผมไม่รู้ว่าร่างกายไม่ไหวแล้ว ถามว่าที่ผ่านมามีคนเข้ามาหาคุณไหม ต่ายได้ตอบว่ามีทั่วไป เรารู้สึกอยากจีบเขาก็มี แต่พอจะเริ่มปั๊บไม่เอาดีกว่า เพราะว่าปิดใจหรือเปล่า เพราะว่าในอดีตมันมีเรื่องที่เราผิดหวัง ต่ายได้ตอบว่าก็มีบ้าง แต่นั่นมันผ่านแล้วก็ผ่านเลย อันนั้นรักชอบมาก แต่ว่าไม่ได้รับความรู้สึกอะไรเท่าไหร่ ก็อาจทำให้เฟลบ้าง แต่มันก็เป็นประสบการณ์ไม่ได้ซีเรียส ถามว่าคุณจะรีไทร์ตัวเองตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี คุณก็เลยพยายามรีบทำงาน ต่ายได้ตอบว่าก็ใช่ แต่ตอนแรก สี่สิบห้า นี่ขยับเพิ่มมาอีก สิบ ปี หลังจาก ห้าสิบห้า คุณคิดว่าชีวิตคุณจะทำอะไร ต่ายได้ตอบว่าผมวางไว้ ผมซื้อที่ไว้ แล้วคิดว่าชีวิตบั้นปลายอยู่ที่ไหนบ้าง ก็มีกรุงเทพ เขาใหญ่ เชียงใหม่ เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะมีบ้านในสามที่นี้ แต่ว่าในบ้านเองก็จะทำกิจการด้วย ถามต่ออีกว่าอนาคตอยากมีลูกไหม ต่ายได้ตอบว่าจริงๆผมไม่ได้ปิดกั้นนะ เราอยากจะมีทุกอย่างแล้วพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์